ไม่ได้จะมาบูลลี่ใครนะคะ แต่อยากจะชวนทุกคนมาลองคิดตามกันดู สวัสดีค่ะ เอิร์นเอิร์นเล่าเรื่องมาแล้วค่ะ ช่วงนี้หลายคนน่าจะเริ่มรู้สึกแปลกๆกับวงการพระสงฆ์ จนอดสงสัยไม่ได้ว่า ศรัทธาที่เราเคยเชื่อ มันใช่จริงๆหรือเปล่า เพราะไม่ว่าจะเปิดทีวีช่องไหน หรือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ก็จะเจอข่าวเต็มไปหมดตามสื่อต่างๆ เอ๊ะ หรือว่าที่ผ่านมาเราแค่เชื่อตามโซเชียล ไม่เคยเข้าใจจริงสักครั้ง เอิญเองก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนค่ะ เชื่อโลกโซเชียลซะส่วนมาก จนได้มีโอกาสเข้ามาทำช่องเอิร์นเอิร์นเล่าเรื่องนี่แหละค่ะ เพราะก่อนจะนำเรื่องราวมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เอิญต้องค้นคว้าหาข้อมูล หลักฐาน แหล่งที่มาที่เชื่อถือได้ซะก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นการนำประวัติของครูบาอาจารย์มาเล่า ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะท่านมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ แล้วเพื่อนๆ เคยไหมคะเวลาเราไปไหว้พระ แต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าท่านคือใคร เรากราบ เพราะคนบอกว่าปัง เพราะท่านดัง เพราะท่านพูดจาดีดี แต่แล้ววันหนึ่ง เรื่องที่เราไม่อยากฟัง มันดันขึ้นเต็มฟีดว่อนโซเชียล ใจเราคือแบบเฮ้ย จริงดิ ช็อก ศรัทธาเริ่มสั่นคลอน คนเป็นล้านๆ เริ่มตั้งคำถามว่าที่ผ่านมาเราเชื่อผิดเหรอวะ แต่เอิญอยากบอกว่าเรื่องแบบนี้ มันมีทุกยุคทุกสมัยเลยค่ะ พระปลอมมีจริง แต่พระแท้ของจริงก็ยังมีอยู่ค่ะ พระแท้ท่านจะไม่ใช่คนดัง ท่านไม่ได้สร้างคอนเทนต์ ท่านไม่ได้วิ่งหาไลค์หรือยอดวิว แต่ท่านจะอยู่ของท่านเงียบๆ ในวัดเล็กๆ ไม่มีแสงไฟ ไม่มีสคริปต์ แต่สิ่งที่ท่านมีคือความจริงใจที่สอนให้คนเปลี่ยนชีวิตได้จริง สอนคนให้ทำดีได้จริงๆค่ะ ไม่ได้ว่าใครนะคะ เพราะยุคนี้วิธีการสอนก็จะต้องแตกต่างกันไป อยู่ที่ตัวท่าน วันนี้ ถ้าใครรู้สึกว่าศรัทธาที่เคยมีมันพังไปแล้ว อย่าเพิ่งท้อใจนะคะ อย่าเพิ่งหมดศรัทธาในพระพุทธศาสนา เพราะ ประเทศไทยของเรายังมีพระดีๆอีกมาก ท่านไม่ได้อยู่บนเวทีดังๆ แต่อยู่ในใจคนที่เคยเจอท่าน พระแท้ไม่ได้สอนให้เรางมงาย แต่สอนให้เรามีปัญญา และ ใจที่มั่นคงในความดี อยากให้เพื่อนๆลองไปหาฟังใน YouTube ดูนะคะ พิมพ์ชื่อครูบาอาจารย์ ท่านทิ้งมรดกแห่งปัญญาไว้ให้พวกเราเยอะเลย เช่น พระพุทธทาสภิกขุ หลวงปู่ดู หลวงปู่สิม หลวงพ่อวิริยัง หลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงปู่ชา ท่านก็สอนดีนะคะ เอิญชอบฟังมาก เวลาฟังแล้วมันรู้สึก มันได้ปัญญาขึ้นมา เยอะเลยค่ะ ลองไปหาฟังดูนะคะ คลิปนี้ถ้าพูดอะไรไปทำให้ไม่ถูกใจใคร ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆ ใครจะพูดอะไร ใครจะ ทำผิดพลาดแค่ไหน ถ้าเราไม่ทิ้งความดี ศรัทธาของเรา ก็ไม่มีใครพรากมันไปได้ สุดท้ายนี้ ขอพุทธคุณแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และครูบาอาจารย์ พระแท้ทุกรูป ในแผ่นดินไทย คุ้มครองใจทุกคนให้มั่นคงในศีล มั่นคงในธรรม และศรัทธาในสิ่งที่ควรศรัทธาจริงๆ ก่อนจบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ